สวัสดีครับ We are ZOLAR
ตัวแล้วอย่างเป็นทางการเลยรู้สึกยังไงบ้าง
มันถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่พวกเรารอคอยกันมากๆเลยครับ ตลอดระยะเวลาที่เราเป็นเด็กฝึกตลอด1 ปีครึ่งที่ผ่านมาครับพวกเราเฝ้ารอวันนี้มานานมากๆครับ ในทุกๆวันที่เรามาซ้อมกัน เราพยายามนึกถึงวันนี้มาโดยตลอดครับ มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆมากๆเลยครับ ที่ทำให้พวกเรามีแรงฝึกซ้อมจนมาถึงทุกวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มาถึงนะครับพวกเราตื่นเต้นและพวกเราก็ได้ทำมันออกมาอย่างเต็มที่และสุดความสามารถมากๆครับ
โอเคครับเดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวใครเป็นคนพูดพี่ขอเสียงดังขึ้นอีกสอง step เลยครับผม
โอเคครับ
ได้ครับ ได้มาเห็นแฟนๆมาให้กำลังใจเราด้วย
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ เหมือนว่าแฟนๆเนี่ยติดตามพวกเราแฟนๆมาตั้งแต่ต้นเลยครับผมคอย support พวกเรามาตั้งแต่ต้นครับ คอยส่งแบบ full support ติดตามทางโซเชียลต่างๆ ครับผมจนถึงวันนี้ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ดีใจมากแบบดีใจสุดๆเลยครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ครอบครัวเรากำลังจะใหญ่ขึ้นด้วยครับผม
ใช่ครับ ก็สำหรับแฟนคลับใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว ZOLAR Sunflower นะครับผม
ใช่ครับ
จังหวะที่แบบต้องมาโชว์ต้องขึ้นเวทีความคุ้นๆต่างๆมันแบบเป็นยังไงบ้างขอตัวแทนหน่อยค่ะ
อ่าพี่พุทธ
สำหรับพี่เนาะได้ใครก่อนเอาเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แต่พอได้เห็นแฟนๆแล้วก็พี่ๆที่มาดูทุกคนรู้สึกว่าชื่นใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมาดีมากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับ
เอา
ที่ผ่านมาช่วงฝึกมันมีน้ำตา มีความท้อมีอะไรกันยังไงเบอร์ไหน
เยอะเยอะมากเลย
เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เราผิดเยอะ
เยอะมากครับ
ใช่ ใช่โอเค
โอ้ถามว่ามีน้ำตาไหมมีเหนื่อยไหมมีครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระของตัวเองใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ้อม เป็นเรื่องเรียน อย่างเช่นผมเนี่ยครับ ผมเป็นวิศวะอินเตอร์ใช่ไหมครับ เรียนก็ค่อนข้างหนัก แล้วไหนจะมีทุนอีกที่ผมต้องรักษาก็ค่อนข้างหนักมากเลยครับ แต่ก็พวกเราก็สู้ครับ เพราะว่าเราอยากทำตรงนี้จริง ๆ เรามี passion กับการเป็นศิลปินไอดอลจริงๆครับ ก็เราก็ผ่านมาได้ครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้ด้วยกันครับ
เห็นว่าซิงเกิลแรกเปิดตัวเหมือนแต่ละคนก็มีส่วนร่วมในการ create การร้องแบ่งท่อนอะไรทำกันเองหมดเลย แล้วการทำงานเบื้องหลัง
อย่างเพลงเดบิวต์เพลงล่าสุดเนี้ยครับพวกเราทั้ง 13 คนบอกเลยว่า มันกว่าจะมาเป็นเพลงที่ทุกคนได้ฟังอะครับมันผ่านกระบวนการมาหลายขั้นตอนมากๆครับ แต่ทางผู้ใหญ่ครับทางค่าย Music Move และ Search Entertainment เนี่ยใจดีกับพวกเรามากๆครับต้องขอบคุณพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์ด้วยนะครับโปรดิวเซอร์เพลงของเรานั่นเองครับได้เปิดโอกาสให้พวกเรามีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงเพลงนี้ครับซึ่งในตอนแรกอะมันมีถึง
ใช่ครับ ช่วยกันแต่ง
13 เนื้อร้องกันเลยครับแต่สุดท้าย
ใช่บอกว่าพี่โอ๊คเป็น1ใน14 ใช่ครับ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วพี่โอ๊คก็ได้จับ เนื้อเพลงทั้งทุกฉบับมารวมกันจนออกมาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้ฟังครับ
มารวมกัน
ทำไมถึงเป็นชื่อเพลงนี้หรือเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลง GirlFriend
Girlfriend มาได้ไง
จริงๆเราแชร์ประสบการณ์
พี่แมนไม่พี่แมนใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ยึบยึบยึบ
จริงๆเพลงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่พี่โอ๊คให้พวกเราไปเวิร์กช็อปกันนะครับแล้วทีนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าเฮ้ยเพลงพวกเราประสบการณ์พวกเราในชีวิตของเราอ่ะมันเป็นมายังไงบ้างแล้วคือพวกเราแต่ละคนอ่ะก็อยู่ในวัย teenage กันแต่ละคนก็คงมีแบบมีรักแรกพบมีปิ๊งรักมีปิ๊งแล้วมัน match กันพวกเราแบบก็เลยไปในทางเดียวกันก็เลยตกลงกันว่าอ่ะเพลงพวกเราอ่ะจะออกมาในทางนี้นะครับผมแล้วก็เลยสุดท้ายก็ตกผลึกได้มาเป็นเพลง GIRLFRIEND แล้วนอกจากเพลง GIRLFRIEND เนี่ยก็ขอบคุณ Music Move ทั้ง Search Entertainment นะครับผมก็ คือว่าไม่ใช่แค่เพลง GIRLFRIEND นะครับทุกๆส่วนของการทำงานนะครับ ทางผู้ใหญ่ครับจะใช้พวกเราเป็น base เป็นฐานในการคิดงานในการทำทุกอย่างเลยครับผมแล้วก็ให้พวกเราครับมีส่วนร่วมในการเข้าไปจอยในการทำงาน มันก็เลยออกมาลงตัวมากครับผมแล้วก็สามารถดึง character พวกเราให้ออกมาใช่ได้ออกมาได้จริง ๆ ครับผม
น้องโฟกัสเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
เราโฟกัส
โอเคอ่ะน้องโฟกัสเราแบบเป็นแบบ LGBTQ เนาะเราเขียนตีความคำว่า girlfriend ค่ะเพื่อนๆหรือว่าตั้งใจให้มันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับก็ ถ้าสำหรับโฟกัสนะ girlfriend สำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบ
เพื่อนสาวหรือเป็นแฟนสาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแฟนสาวแต่สำหรับโฟกัสขอเป็นเพื่อนสาวแล้วกันนะครับ นะครับผมก็เราจะได้สนุก enjoy ด้วยกันนะครับผมแบบ feel เพื่อนสาวเดินช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างงี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆ girlfriend ของพวกพี่อาจจะเป็นโฟกัสก็ได้นะ
อ่า
เอาคืนจริงๆ
หน้าแดงครับตอนนี้หน้าแดงครับใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับผม แล้ว
แล้วการทำงานของเรากับเพื่อนๆมันเข้ากันยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่โฟกัสนะครับเป็นคน ถ้าเข้ามาตอนแรกก็ไม่ค่อยคุยกับใครเหมือนกันครับเพราะค่อนข้างเป็น คนเรียบร้อยแล้วก็ส่วนมากก็จะเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมครับแต่พอต้องมาเจอกับกลุ่มผู้ชายเยอะๆเนี่ยก็ตอนช่วงแรกก็ค่อนข้างหนักใจครับว่ากลัวว่าจะเข้ากับพวกพี่ๆหรือว่าน้องๆไม่ได้ครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าพวกพี่ๆเปิดใจให้โฟกัสมากแล้วก็โฟกัสก็เปิดใจให้พวกพี่ๆแล้วสุดท้ายพวกเราก็ไปด้วยกันได้ครับผมก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ support น้องคนนี้ครับผม
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเปิดตัวเองว่าเราเป็นแนวทางนี้
โฟกัสรู้สึกว่า เหมือนเข้ามาแล้วโฟกัสอยาก ได้เปิดตัวตนของตัวเองหรือว่าเปิดโลกใหม่ให้กับใครหลายๆคนที่ เป็น LGBTQ เหมือนกันครับผมรู้สึกว่าถ้าเราเป็นไอคอนหรือตัวอย่างให้เขาได้โฟกัสคิดว่าในอนาคตก็คงจะมีพื้นที่หรือว่าโอกาสให้พวกเขามากขึ้นด้วยครับผม แล้วก็ที่เลือกเปิดเลยก็ต้องขอบคุณพี่ทีมงานด้วยที่พยายามดึงโฟกัสออกมาจากตอนแรกที่โฟกัส แบบ ไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองขนาดนี้ครับแต่ก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณครูหมอนนะที่ดึงโฟกัสออกมาได้ขนาดนี้
ความกังวลที่มันแบบมีมาตลอดตรงนี้มันหายไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ว้าว
ยังไม่ได้พูดถึงชื่อวงเลยที่มาความหมาย
ให้พี่พอผมดีกว่าครับ
สายวิชาการเลยแต่แว่นมาตอนนี้ โอเคครับผมกลับมาอีกรอบกับวิชาวิทยาศาสตร์ <laughs> ชื่อวงของพวกเรานะครับ ZOLAR นะครับมีที่มาจากคำว่า โซล่าตัว S นะครับผมที่แปลว่าแสงอาทิตย์ครับผมแสงอาทิตย์เนี่ยมอบความอบอุ่นมอบความสุขให้กับทุกๆคนใช่ไหมครับก็เหมือนกับพวกเราทั้ง 13 คนนะครับที่มอบความสุขให้กับทุกคนครับผมแล้วก็ชื่อวงของเรานะครับยังสามารถตีความไปได้ถึงระบบสุริยะครับผมก็คือมีทั้งหมด 13 ดวงพอดีกับจำนวนสมาชิกทั้ง 13 คนเลยใช่ครับต่างที่มาต่าง character นะครับผมแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำเดินทางไปด้วยกันครับผม
จะเปิดตัวแล้วอยากบอกอะไรกับแฟนๆของเราบ้าง
อ๋อก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณครับผมที่ทุกคนนะครับร่วมกันนะครับผมสร้างพวกเราขึ้นมาครับเราไม่ได้มีกันแค่ 13 คนไม่ได้มีแค่ทีมงานแต่ว่าทุกคนในที่นี้นะครับผมทั้งทุกคนที่เคยติดตามเรามาตั้งแต่ Star Search Idol นะครับผมหรือว่าณตอนนี้นะครับผมทุกคนเป็น โอเค ZOLAR ใช่ครับทุกคนเป็นครอบครัวและสามารถนำพาพวกเรามาถึงทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ขอบคุณครับ
ขอเลือกรับงานทีเดียวค่ะ ด้วยจำนวนสมาชิกของบอยแบนด์ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยถูกไหม
มาเลย เรื่องรับงานเรื่องรับงาน
ขายของก่อน
ผมมีแล้วเหรอครับ ขอบคุณครับท่านพี่สั่งมากครับ
ในฐานะที่แบบเราเป็นบอยแบนด์ที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยเราต้องแบบโชว์ความแฟนยังไงให้เข้ากับเจ้าของงานหรือว่า
คือพวกเรานะครับมี 13 คนเนี่ยหลายคนเป็นห่วงครับว่าเราจะออกงานได้ไหมเพราะว่าเวทีอีเวนต์เนี่ยก็ 4-5 คนเต็มแล้วใช่ไหมครับก็อย่างที่เคยบอกครับกรุณานะพวกเราปรับบล็อกปรับท่าเต้นให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับผมไม่เชื่อถาม main dance ได้เลยครับ
ใช่ครับ นึกออก
มั่นใจครับว่าปรับบล็อกได้แน่นอนครับ
ใช่ครับถึงแม้ว่าพวกเรามี 13 คนเราก็จะ adapt แล้วก็ปรับบล็อกให้ได้กับออกงานได้ทุกอีเวนต์ครับผม
อยากถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของ T-Pop เราก็เรา T-Pop
ก็สำหรับผมนะครับคือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก่งกับใครหรือว่าต้องแข่งขันกับใครครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือคิดว่าวงอื่นๆที่เป็น T-Pop เหมือนกันอ่ะคือเป็นเพื่อนบ้านครับที่คอยสนับสนุนผลักดันวง T-Pop ไปสู่ระดับโลกเหมือนกันครับ
ก็อย่างที่ดีนานพูดมานะครับ พวกเราเนี่ยไม่ได้มองว่า T-Pop ไทยบ้านเราเนี่ยแข่งกันเลยครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะจับมือ T-Pop แล้วก็ไปไกลให้ถึงระดับโลกช่วยกันครับผมเพื่อให้ความเป็นไทยของพวกเราเนี่ยไปถึงระดับโลกให้ได้ครับ
โอเคค่ะ ทีเนี้ยเราอะรู้จักวงแล้วแต่ที่อาจจะจำชื่อทุกคนไม่ได้ อยากจะให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวแบบชื่อตัวเองและ present กับความน่ารักของ
อ๋อ
โอเคครับ
ได้เลยครับ
เริ่มจากไหนดี ต้องมาตรงกลาง
ตรงกลางไหมตรงกลางไหม
งั้นแถวหน้าก่อนไหมแถวหน้าก่อน เริ่มจากดีนาเลยก็ได้บู
สวัสดีครับ สวัสดีครับบู ZOLAR ครับ อาจจะดูนิ่งๆนะครับ แต่ว่าจริงๆบูไม่ได้นิ่งเลย
นี่
สวัสดีครับผมคุณ ZOLAR ครับผม อาจจะดูไม่นิ่งแต่จริงๆก็ไม่นิ่งนั่นแหละครับ
สวัสดีครับดีนาน ZOLAR ครับ ถึงจะดูกล้ามใหญ่แต่ผมก็ใจน่ารักนะครับ
เอาละแล้วโอ้โหไม่มีกล้ามไปสู้เขาซะแล้วก็สวัสดีนะครับยูโร ZOLAR นะครับ มีครบเครื่องทุกรสแน่นอนครับเหมือนสุกี้แห้งครับผมที่มีสามารถแบบครบรสทุกด้านเลยไม่ว่าจะโซนน่ารักหรือจะเท่นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับปุ๊ก ZOLAR ครับ ก็ขี้เล่นนะครับ แต่ไม่เล่น เล่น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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่แม่ก็ได้ครับ
นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง แมน ZOLAR นะครับผมกิริยาคิตตี้บอดี้มาเวลครับ เอาไป
สวัสดีครับกิต ZOLAR นะครับ อาจจะดูนิ่งๆ แต่พอขึ้นเวทีก็ใส่เต็มเหนียวเลยครับ
ใครเป็นคนเริ่มคำคม
คือต้องคิดเลยต้องคิด ต้องคิดแล้ว ดูครับคำคมเตรียมมาจากบ้าน
ไหน
สวัสดีครับปัน ZOLAR ครับผมชุดบาสต้องทำแต้มถ้าอยากหอมแก้มเธอต้องทำไงครับ
งานยากละ ก็ต้องขออภัยกันนะครับ อาจจะดูมั่นใจไปนิดนึงนะ สวัสดีครับโฟกัส ZOLAR ครับ สวยแซ่บครบเครื่องครับ เอาละ
เอาแล้วยากแล้วยากแล้ว
เริ่มหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับเต้ ZOLAR นะครับ วิศวะจริงใจหาได้ที่นี่นะครับ
เอาแล้วบุริ
สวัสดีครับผมจ็อกเกอร์ ZOLAR นะครับ ยิ้มเราคือค่านะครับ
สวัสดีครับผมกราฟิก ZOLAR
ไปช่วย
แต่เราก็ตลกแล้วก็จริงใจซะด้วยสิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ไม่มีที่ยืนเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมพอล ZOLAR นะครับผม อาจจะเป็นคนตลกนะครับ แต่ไม่ได้ตลอดขนาดนั้นครับ
เออหลุมเลยอ่ะ
ถึงซะงั้น
โอ้โหถึงเลยมาเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ